นะคุณโยมเนาะดังนั้นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นพิธีซ้อมรับไฟพระราชทาน สมควรทางเจ้าหน้าที่สำนักกองพระราชวังนะแล้วกัน นะในการประกอบพิธีพระราชทาน ขอชื่อเรา สิบสิบ นะโยมจากสมเด็จพระสังสมเด็จพระสังฆราชนะโยมเรียกว่าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆปรินายก ที่อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า ที่มาพิจารณาภาพ เมื่อสักครู่นี้ทางเจ้าว่า ลุกออกมาแล้วก็เพื่อที่จะเดินขึ้นสู่บนเมรุนั่นเองอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนั่นเองเนาะ
นิ่งๆนิ่งๆหนูสวยลูก
ชีวิตของคน เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ก็กราบอาราธนานิมนต์ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวรอ
รอรอเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งก่อนพร้อมกัน
พร้อมกันครับรอแป๊บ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 นึงครับรับผ้าคุณพ่อรับผ้าครับรับผ้าครับ ลงผ้าเลยลงได้เลยครับเอาผ้าที่จบครับระหว่างที่จบเลยครับ วางตามขวางได้เลยครับขวางผ้าได้เลยเสร็จแล้วยืนข้างลูกครับด้านนู้นครับ
อนิจจาวาตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
และชุดต่อไปชุดที่สองขอเจริญพร
อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโม
กราบอาราธนานิมนต์ครับ
รับผ้าครับรับผ้า ตามขวางครับนั่นแหละครับเสร็จแล้วยืนข้างรูปครับ
และชุดต่อไปชุดที่สามขอเจริญพรคุณพ่อพระ
อนิจจาวตสังขาราอุปา
คณะนิมนต์พระภิกษุสงฆ์จากวัดจันทร์สโมสรสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลก็กราบอาราธนานิมนต์ครับ
รับผ้าครับรับผ้าเลยครับรับผ้าครับ วางตามขวางได้เลยครับวางที่โต๊ะได้เลยวางพร้อมกันเลยครับวางได้เลยครับ ครับเสร็จแล้วยืนข้างรูปครับด้านนู้นครับ
และชุดต่อไปชุดที่สี่ขอเจริญพรคุณพ่อ
นิจจ วาต สังขาราอุปาทวยธรรมิโน
ประกอบด้วย คุณโยมผอพิพัฒน์สอนไพบูลย์
อุปาจิตวานิโรจันติเต
และคุณพ่อพิชัย เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลก็กราบอาราธนานิมนต์ครับ
รับผ้าครับรับผ้าได้เลยครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
และชุดต่อไปชุดที่ห้าขอเจริญพร
อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
คุณโยมจารุวรรณรัตน์ ก็กราบอาราธนานิมนต์ครับ
ครับ มาเลยครับเลยครับ ยืนข้างลูกครับผมพนมมือไว้ครับ
ลมหายใจเข้าออกของแก่ลูก มีเกิดจาก
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกา พระราชทานเพลิง เจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ซึ่งหากเป็นพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ปวงชน หากความซาบซึ้งอย่างที่โดวงวิญญาณของนายประยุทธ ไชยหนิจได้ร่วมกันในในสังขารภายหลวง คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในการพระกรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงสุดยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและลูกบุตรตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวชัยธนิ
พ่อแม่ผู้เป็นครูสอนประจำสโมสร พ่อกับแม่พระชนมีบุญบารมีนาม พ่อแม่ลูกคุณมิตรจึงชื่นบาน พ่อกับแม่สวัสดิการที่นำ พ่อแม่เปรียบเหมือนพ่อพระที่สูงสุด พ่อกับแม่ของคนที่กล่าวไม่เคยขัดสน พ่อแม่ลูกคุณมิตรจึงชื่นชมพ่อกับแม่สมสุภาษิตที่เคยเคย เรามีเพื่อนเอ่ยเป็นหมู่เป็นแฟน ไม่วันแม้เรามีพ่อเรามีแม่แต่หากวันหนึ่งเรามีพ่อเรา พ่อไม่ใช่คนนั้นไม่ว่าจะมีการงานกุศลที่ใด ก็ความเป็นยิ่งในวาระสุดท้ายของนี้คุณพ่อประยุทธ์ชัยหนิจนั้นคุณพ่อได้ถึงแก่สโมสรเป็นหมู่พิจารณาบ้านไร่มหาบำสุกุลและเป็นประธานพระราชทานเพลิงศพฝ่ายบรรพชิตณที่เลือกตั้งของคุณพ่อประยุทธ์ชัยหนิจโรงเรียนวัดจันทร์สโมสรก็กราบอาราธนานิมนต์นะครับพระชัยหนิจ
ครับ
ประชาสัมพันธ์
ยืนข้างลูกครับด้านนู้นครับ
ในระหว่างนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เมื่อหลังจากนี้ไปได้ของว่า ได้ทำการพระราชทาน เธอของที่ข้างล่างนี้เป็นผู้รู้จักในนั้นจะมีญาติสุดจากการทำงานที่ท่านก็ยื่นสู่โอเค เนาะสุดท้ายนี้ขออนุญาตครับ นะครับ นั่งตรงกลางกับหลวงพ่อ จุติจนตัดสารจุติ
อ๋อทางนี้ค่ะ
พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดจันทร์สโมสรแห่งนี้ จง
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนนะ
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับท่านประธานครับ ไม่มีนะครับ
วางใต้สันธงนะครับ
เดี๋ยวนะครับดอกที่ของอาจารย์มาวางได้เลยครับคนละดอกหยิบมาเลยครับหยิบมาได้เลยครับหยิบมาเลย ครับมาเลยครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไปพี่
ไปเลยไปเลยเจ้าแหละไป
ไปเลย เก็บเองหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อย
เออไป อ่ะปล่อย
เออ หนึ่งสอง ไม่ต้องเบลหนึ่งสองไม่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 หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค หนึ่งสองสาม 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 โอเคค่ะ